เออเดี๋ยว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 
อันนี้สาเผ่าล้วนงาม
มีมี
ใช่ไหม
ยังยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
แสดงว่าอนาคตอาจจะใช่
พี่มีพี่มีอะไรคะ
ก็มีคนร้องเรียนมา
โรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนอะไร
มีคนร้องเรียนมาว่า
ฮะ
คุณ ทำการแสดงเกินเวลาแล้วก็ มีคนร้องเรียนมาว่าคุณไปฟ้องว่าศาลไม่เป็นธรรมถูกหรือเปล่า คุณไปฟ้องร้องว่าศาลไม่เป็นธรรม
ไม่ ฮะ
จะไม่เป็นธรรมได้ไงเมื่อวานผมไปบนไข่เก้าสิบเก้าใบผมได้หวย
เออ
แสดงว่าเป็นธรรมถูกไหม
เป็นธรรม
เพราะฉะนั้นแล้วขอร้องอย่าเล่นกับระบบ
ไม่ได้เล่นเลย
อย่าเล่นกับระบบขอร้อง
เพิ่งไม่ได้ทำอะไร
แล้วก็มีพยานหลายคนเลยเห็นว่าคุณเนี่ยเดินไปสาธารณะเดินเคียงคู่กับคุณกฤษดาเนี่ยคุณจะยอมรับไหมว่าจริงไม่จริง
โอ้โห โอ้โห
เออพี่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 แม่แม่แม่หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ ดูไฟด้วยครับดูไฟด้วยมาเมื่อกี้ไฟไฟมันระเบิด ดูไฟด้วยครับดูไฟด้วยครับ ไป
เห็นไหมมึงพูดนั่นน่ะเกิดอาเพศเลย
นี่ขนาดกู
มึงมึงพูดถึงเขาทำไม
พูดถึงใคร
คนนี้
พูดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
คุณมาเกิดอาเพศอ้าวคุณมาตอบกันว่าจริงไหมผมจะได้ไอ้นี่ว่าคุณเนี่ยเดิน
ใช่ วัน อะไรเดินที่ไหน
เขาเห็นว่าคุณเดินเที่ยวกัน
มาช่วยหน่อย พี่หนึ่งมาช่วยหน่อย
ไม่ต้องให้ใครช่วยพี่หนึ่งตอนนี้เขายังช่วยตัวเองอยู่เลย ไม่มีใครช่วยมึงอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนึงเลย
แล้วแล้วแม่หนึ่งนั้นก็ช่วยทุกคน
ใครไปฟ้องมา
อย่าอย่าอย่าจับเหล็กนะครับอย่าจับเหล็กนะครับ อย่าจับเหล็กนะฮะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ครับผมระวังไฟดูดนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะดูดไม่ได้เพราะว่าไฟไม่มีหลอดนะฮะ
หอมแล้วแน่ แน่แน่แล้วแน่
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านได้พบแล้วครับ แฟนคลับที่ติดตามบ้านบารมีมานานนี่แหละครับลูกสะใภ้เล็กของคุณแม่ใหม่ครับ
ว้าย เอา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  เอา เอาตบมืออยู่ตรงนี้อีกเอา เข้าไปนั่งข้างในได้แล้วแล้วมายืนข้างๆกดดันแล้วเนี่ย เขาว่ากินถั่วแล้วมันจะไอ้นี่นะตด เคยฟังกันดี ตดมันลอยตามลม ผู้ใดมาดมก็มาสีแม่มัน เคยฟังไหม อากาศเลยไม่คงให้ใจ ผู้ใดตดใส่ก็มาสีแม่มัน เอาได้ จะเอาอะไรฉันหายถั่วไปสองเม็ดเอา มันเลยต้องเงินยี่สิบบาทอุ้ยขอบคุณค่ะ
ใส่โชว์แฟนคลับตรงนั้นไปอีกหนึ่งที